เป็นคนชอบเทคโนโลยี มีใจรักงานบริหารจัดการ ต้องการพัฒนางานธุรกิจ ก็ต้องมาที่นี่เท่านั้น ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่แท้จริง ทุกองศาของศาสตร์แห่งการบริหารต้องที่นี่ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ คณะยอดฮิตอันดับหนึ่งที่ทันสมัยเหมาะกับสถานการณ์แห่งการทำงานในยุคดิจิทัล ที่มีหลักสูตรหลากหลาย ตรงตามความต้องการของคนรุ่นใหม่ ถึง 4 สาขาวิชา ซึ่งแต่ละสาขาวิชาก็เจ๋งไม่แพ้กัน มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย สาขาวิชาการจัดการ ที่มีแขนงวิชาให้เลือกเยอะมากเวอร์ ถึง 5 แขนงวิชา การจัดการทั่วไป การจัดการสำนักงาน การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน การจัดการทรัพยากรมนุษย์ และการจัดการอุตสาหกรรม ครบถ้วน ครบวงจรด้านการจัดการ ด้วยการเรียนการสอนที่มีพันธมิตรที่หลากหลาย และเข้าถึงศาสตร์ด้านการบริหารจัดการอย่างลึกซึ้งครบถ้วน ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ และด้านอาชีพที่เปิดกว้างทำให้สาขาวิชาการจัดการ เป็นสาขาวิชาที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงสุดในปัจจุบัน สาขาวิชาการตลาดและการตลาดดิจิทัล เป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่ในยุคดิจิทัล ด้วยนิยามของคำว่าการตลาดดิจิทัล หลักสูตรแห่งอนาคต เพื่อสร้างอนาคต ที่ปั้นนักการตลาดมืออาชีพ หัวคิดทันสมัยที่เข้าใจโลกของการตลาดโดยแท้จริง เตรียมความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการกับทีมอาจารย์มืออาชีพ จบแล้วทำงานได้หลากหลาย ทั้งภาครัฐและบริษัทเอกชนชั้นนำ ยืนยันความสำเร็จด้วยอาชีพที่มีอยู่ในความต้องการของสถานประกอบการ และค่าตอบแทนที่สูงมาก สาขาวิชาการบัญชี ด้วยภาพลักษณ์และชื่อเสียงที่สร้างมาเป็นระยะเวลานานทำให้สาขาวิชาการบัญชี เป็นสาขาวิชายอดนิยมอันดับหนึ่ง ทุกยุคทุกสมัย ด้วยการจัดการเรียนการสอนที่มีมาตรฐาน หลักสูตรที่มีความทันสมัย และบุคลากรที่มีคุณภาพ ผลักดันให้สาขาวิชาการบัญชีของที่นี่ จึงได้รับการยอมรับจากสถานประกอบการ และคนทั่วไปว่าสาขาวิชาการบัญชี คณะบริหารธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เป็นอันดับหนึ่งด้านการบัญชีในภูมิภาคนี้ สาขาวิชาระบบสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เป็นสาขาวิชาที่เน้นถึงการบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย กับกระบวนการทำงานในยุคดิจิทัล เพื่อตอบสนองการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างมีคุณธรรมและจริยธรรม ด้วยความพร้อม ด้านอาคาร สถานที่ อุปกรณ์การเรียนการสอน ผนวกกับอาจารย์ผู้สอนที่มีคุณภาพ ส่งผลให้สาขาวิชาระบบสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เป็นที่รู้จักและยอมรับของสถานประกอบการทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดการเรียนการสอนถึง 4 ระดับ 1. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช 2. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส 3. ระดับปริญญาตรี 4. ระดับปริญญาโท จัดการเรียนการสอนครอบคลุม 4 ศูนย์พื้นที่ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรี ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตรา ศูนย์นนทบุรี และศูนย์สุพรรณบุรี คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ ตอบโจทย์ทุกองศา ด้านการบริหารจัดการ รู้ตัวแล้วอย่ารอช้า มาเจอกันที่นี่ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ